ตลอดปี 2023 นะครับล่วงเลยมาจนถึงเดือนมกราคม หรือในวันที่วงการฟุตบอลเรียกกันว่าช่วงซัมเมอร์ มีนักเตะมากหน้าหลายตาทำการย้ายทีม ต่อสัญญา ยกเลิกสัญญา และมีอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่ประกาศแขวนสตั๊ดนักฟุตบอลหลายๆคนยกตัวอย่างเช่นจานลุยจิบุฟฟอนแม้เจ้าตัวจะอายุในวัย 45 ปีเข้าไปแล้ว แต่ก็ยังคงค้าแข้งอยู่กับปาม่าและไม่มีสัญญาณว่าจะแขวนถุงมือแต่อย่างใดแต่ก็มีอีกหลายคนเช่นกันที่เลือกอำลาวงการแม้ว่าจะอายุน้อยกว่า หรือมองว่าตัวเองนั้นถึงเวลาแล้ว มันอาจจะเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาเปลี่ยนผ่านของโลกลูกหนังเลยก็ว่าได้ ทุกๆ ปีก็จะต้องมีผู้เล่นเหล่านี้ถอยออกมาให้คนรุ่นใหม่ได้โลดแล่นบนเวทีนี้กันต่อไป ทีมงาน FootballMax ขอเสนอเหล่าผู้เล่นดังที่ตบเท้าประกาศแขวนสตั๊ดในปี 2023 นี้ 1. เมซุต โอซิล มิดฟิลด์ playmaker หมายเลข 10 คนท้ายๆของวงการ หลังจากย้ายไปเล่นในฟุตบอลระดับลีกของตุรกีอยู่สักพักกับเฟเนบาเช่และอิสตันบูลบาซักเซเฮีย และในเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเขาก็ประกาศเลิกเล่นด้วยวัย 34 ปี เขาคืออีกหนึ่งผู้เล่นที่แฟนบอลจดจำได้ในเรื่องของการจ่ายบอลแอสซิสต์ที่เฉียบคม แต่น่าประหลาดใจไม่น้อยที่โอซิลคว้าแชมป์ลีกได้เพียงแค่รายการเดียวตลอดอาชีพของเขา การย้ายมาอยู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษกับอาร์เซนอลแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ในช่วงที่ทีมประสบความสำเร็จ แต่ผลงานส่วนตัวของเขานั้นก็ได้รับการยกย่องเป็นอย่างมาก และในการเล่นทีมชาติเขาก็อยู่ในชุดแชมป์โลกของเยอรมนีอีกด้วย 2. แกเร็ธ เบล เจ้าของฉายาปีกวานอนเคยเป็นถึงผู้เล่นระดับค่าตัว100 ล้านนะครับสมัยยังโดดเด่นกับท็อตแนมฮอตสเปอร์และย้ายไปเล่นให้กับเรอัลมาดริดแต่เรื่องราวมันก็เป็นกราฟชีวิตขึ้นลงมากมายทั้งมาจากอาการบาดเจ็บและ passion ของตัวเอง หลังจบศึกฟุตบอลโลกปี 2022 ที่ผ่านมา เขาก็ได้ตัดสินใจแขวนสตั๊ดโดยมองว่ามันคือจุดสูงสุดในชีวิตของเขาแล้ว แข้งชาวเวลส์คว้าแชมป์มากมาย แม้ว่าจะโดนค่อนขอดว่าไม่ได้เป็นตัวหลักให้กับมาดริดก็ตามซีซั่นที่ผ่านมาเขาได้ย้ายไปเล่นให้กับลอสแองเจลิส FC โดยเข้าไปอยู่ในทีมชุดแชมป์ MLS ครับในปี 2022 ด้วย ไม่ต้องสงสัยเลยนะครับว่าตอนนี้เขาคงอยู่ในสนามกอล์ฟที่ใดสักแห่งนะครับแม้ว่ามีข่าวว่าเร็กซ์แฮมทีมของไรอันเรโนพยายามจะชวนเขากลับมาเล่น แต่คิดว่าเขาน่าจะมีความสุขกับการทำเบอร์ดี้มากกว่าทำประตูนะครับ 3. ลูคัส เลวา นี่คือหนึ่งในนักเตะที่เชื่อว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลจดจำเขาได้เป็นอย่างดีนะครับ มิดฟิลด์ชาวบราซิเลียนตัดสินใจแขวนสตั๊ดในวัย 36 ปี หลังตรวจพบปัญหาเกี่ยวกับหัวใจ ลูคัส เลวากล่าวหลังจากประกาศเกษียณตัวเองโดยเป็นการพูดถึงลิเวอร์พูลเอาไว้ว่าในปี 2007 ผมย้ายไปยังสโมสรใหญ่นั้นคือลิเวอร์พูลซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตผมมากว่า 10 ปี ด้วยความภาคภูมิใจลิเวอร์พูลคือบ้านของผม ผมภูมิใจที่ได้เป็นพลเมืองอังกฤษ ผมคือสเกลเซอร์ หลังจากย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์เขาก็ยังอยู่ในช่วงเวลาที่สุดยอดกับลาซิโอ เป็นตัวหลักของทีมมาอีก 5 ปี พร้อมพาทีมคว้าแชมป์โคปาอิตาเลียได้ในปี 2019 ด้วย ปีที่แล้วเจ้าตัวกลับไปเล่นที่บราซิลบ้านเกิดเล่นให้กับเกรมิโอสโมสรแรกในชีวิตก่อนจะประกาศแขวนสตั๊ดในท้ายที่สุด คนที่ 4 เอ็มมานูเอล อเดบายอร์โดยวัย 39 ปี อเดบายอร์ตัดสินใจเลิกเล่นฟุตบอลในเดือนมีนาคม อดีตกองหน้าของอาร์เซนอลใช้เวลาในช่วงท้ายเล่นให้กับเซมัสซีทีมในประเทศโตโกบ้านเกิดของเขา นี่คืออีกหนึ่งนักเตะที่เต็มไปด้วยสีสันแม้ว่าจะเป็นสีสันที่ไม่ดีสักเท่าไหร่ เขากลายเป็นศัตรูของแฟนบอลทีมเก่าอยู่บ่อยครั้ง โดยเฉพาะกับอาร์เซนอลตอนที่เขาย้ายไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ทำแสบเอาไว้เยอะ แต่สุดท้ายเขาก็น่าจะเป็นผู้เล่นที่คนดูฟุตบอลคงจะคิดถึงเขาอย่างแน่นอน อย่างที่เกริ่นไปข้างต้นนะครับนี่คือผู้เล่นที่สร้างสีสันในวงการฟุตบอลมากคนหนึ่ง 5. เชส ฟาเบรกาส อดีตมิดฟิลด์อาร์เซนอล เชลซี และบาร์เซโลนาประกาศแขวนสตั๊ดเป็นที่เรียบร้อยด้วยวัย 36 ปี หลังจากเล่นในฤดูกาลสุดท้ายให้กับโคโมทีมในเซเรียบี อิตาลี fabregas ถือเป็นนักเตะสุดยอดพรสวรรค์คนหนึ่ง เก่งตั้งแต่เด็ก มีอิทธิพลกับการเล่นของทีมมากเมื่ออยู่บนสนาม แต่อาการบาดเจ็บก็ทำให้เขาไม่ได้ก้าวไปไกลอย่างที่หวัง อย่างไรก็ตามนะครับเจ้าตัวก็ประสบความสำเร็จมากมาย เป็นแชมป์ลีกกับเชลซีและบาร์เซโลนาคว้าแชมป์โลกกับทีมชาติสเปนในปี 2010 อีกด้วย ปัจจุบันมีข่าวว่าเขากำลังมุ่งหน้าสู่งานโค้ชซึ่งเป็นที่น่าสนใจมากนะครับว่าเจ้าตัวนั้นจะไปได้ไกลแค่ไหนกับเส้นทางด้านนี้ คนที่ 6 ซลาตัน อิบราฮิโมวิช สุดท้ายก็ถึงวันที่พระเจ้าต้องตัดสินใจหันหลังให้กับสนามหญ้านะครับจุดที่สร้างชื่อให้เขามาอย่างยาวนานแต่เชื่อว่าเขาจะถูกพูดถึงไปตลอดกาลในปีที่ผ่านมาเขาแทบไม่ได้ลงเล่นให้กับต้นสังกัดอย่างเอซีมิลานคำพูดอำลาอย่างสะเทือนอารมณ์ของเขาทำให้ทุกคนที่ซานซิโร่ต้องมีน้ำตาคลอกันบ้างแหละครับ ครั้งแรกที่เรามาถึงมิลานพวกคุณมอบความสุขให้กับผม ครั้งที่สองพวกคุณมอบความรักให้ ด้วยใจจริงผมอยากจะขอบคุณแฟนๆ พวกคุณต้อนรับผมด้วยความอบอุ่น คุณทำให้ผมรู้สึกเหมือนที่นี่คือบ้าน ผมเป็นแฟนมิลานไปตลอด ถึงเวลาแล้วที่จะบอกลาฟุตบอล ไม่ใช่พวกคุณ จริงๆ ก็ยังมีนักเตะอีกไม่น้อยนะครับที่เลิกเล่นกันไปในช่วงปี 2023 ที่ผ่านมา เช่นโบยานเกอร์กิส ซิเม่เวซาโก เฟอร์นันโด ยอเรนเต้ ชูอัลมิรันดา และอีกมากมาย ถ้า FootballMax ตกหล่นใครไป สามารถพิมพ์เข้ามาบอกในคอมเมนต์ได้นะครับ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ และหากชอบคลิปของ FootballMax อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ผลิตคลิปให้ทุกท่านได้ดูกันด้วยนะครับ หากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากติชมและเสนอแนะสามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ เพราะทุกวันคือฟุตบอล ฟุตบอลแม็กซ์